กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะผู้รู้จิตอาสาทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้มาส่งการบ้านนะคะ เรื่องของ กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุกค่ะ ขอโอกาสแชร์รูปภาพนะคะเพราะส่งได้ส่งรูปภาพไปให้ค่ะขออนุญาตค่ะ ก็ จะพูดถึงเรื่องของความสุขของการทำกสิกรรมอะค่ะ ก็คือ พอท่านอาจารย์ได้ดำริให้ได้ทำเรื่องของนาแปลงเล็กอะค่ะ นาแปลงเล็กก็ รู้สึกว่าเราก็มีอะไรหลายๆอย่างพร้อม แต่มีอย่างหนึ่งก็คือใจยังไม่กล้าค่ะ ใจยังไม่กล้าก็คือยังไม่กล้าที่จะจับจอบ ยังไม่กล้าที่จะต้องมาคลุกกับดินค่ะยังยังกลัวที่จะเหนื่อย กลัวที่จะต้องทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ทีนี้ปุ๊บ ก็พออยู่กับหมู่กลุ่มปุ๊บอะค่ะ มันก็ได้พลังอะค่ะ พลังจากหมู่กลุ่มค่ะ ในการที่จะทำกสิกรรมอะค่ะ ก็เหมือนกับว่า อืม อะไรมันก็ ยากหมดอะแต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่ามันไม่ยากก็คือใจเราต้องกล้าที่จะทำสิ่งที่เรายัง ไม่เคยทำอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจภาพนี้ก็เป็นภาพแรกที่ เป็นวันแรกค่ะ ที่จับจอบวันแรกอะค่ะ ก็คือ พอได้เมล็ดพันธุ์มาจาก ต้นข้าวนะคะ มาจากทางสวนป่านาบุญสองค่ะ จากพี่น้องทางภาคใต้ค่ะ ก็เริ่มเพาะในกระถางก่อนค่ะ ทีแรกตั้งใจว่าจะเพาะแค่ เอามาสกัดเป็นน้ำข้าวเท่านั้นเองค่ะ แต่ทีนี้ปุ๊บ ท่านอาจารย์ดำริปุ๊บก็มันมีความรู้สึกว่าเราเรียนในห้องซูมเนี่ยมันเหมือนแค่เรียนทฤษฎีอะค่ะ แล้วก็มีพร้อมหลายสิ่งหลายอย่างปุ๊บก็ลองทำค่ะทำก็คือขุดหลุมอันแรกอะค่ะ ก็คือขุดหลุมเพื่อที่จะ ทำแหนแดงก่อนค่ะ แล้วก็เพาะต้นข้าวด้วยอะค่ะ จากข้าวในกระถางอะค่ะ แล้วก็ขุดหลุมแหนแดงก่อน แล้วก็ทำแปลงข้าวข้างๆกัน อันนี้เป็น เป็นแปลงที่ขุดครั้งแรกค่ะ พอหลังจากนั้นปุ๊บก็เริ่ม เริ่มเริ่มจะได้พลังอะไรต่อเนื่องมาค่ะ ก็ว่าอืมมันแค่อันนี้มันยังก็ไม่พอเพราะว่าต้นข้าวมันยังเหลืออยู่ค่ะ คิดว่าต้องขุดหลุมแปลงต่อไปก็คือพยายามขุดหลุมแปลงที่อันนี้นะคะ คือขุดต่อไปอีกค่ะ ก็คือทำแปลง แปลงเขาเรียกว่าสอนสอนจะมีชื่อแปลงให้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ขอขอขออนุญาตภาพย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะคะ อ่าอันนี้สอนก็ตั้งชื่อไว้ว่าแปลงนาเล็กรวมพืชพันธุ์นะคะ ข้างๆที่เป็นบ่อขุดแหนแดงนะคะสองก็จะตั้งใจว่าจะปลูกต้นข้าวที่เหลืออยู่ แล้วก็ปลูก ถั่วเขียวแล้วก็ปลูก ฟักทองแล้วก็ปลูกผักบุ้งในร่องลึกนะคะก็อันนี้ก็ทำอยู่ค่ะ พอหลังจากนั้นปุ๊บก็ก็จะมีแบบ แหนแดงก็เราก็ยังมีอยู่คิดว่ามันก็คงต้องขยายเพิ่มอะค่ะก็เลยตั้งใจขุดต่อค่ะอันนี้ขุดบ่อเลี้ยงแหนแดงอันนี้ทำเองเลยค่ะขุดเองก็ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงค่ะ มันก็ได้ถามว่ามันมันเหนื่อยมันมันมันก็เหนื่อยค่ะแต่ว่าพลังมันได้มาจากพี่น้องค่ะทุกครั้งที่จับจอบขุดดินนะคะก็จะเปิดห้องซูมไว้ใกล้ๆ ใกล้ๆที่ทำงานนะคะก็คือเหมือนกับว่าเราได้พลังงานที่ถ่ายทอดมาจากกลุ่มกลุ่มทุกครั้งอ่ะมันก็จะไม่เหนื่อยค่ะมันก็จะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ ก็ขอภาพต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นปลูกข้าวในกระถางอันนี้ก็คือหลังจากที่เราได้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 มีต้นข้าวเลยใช่ไหมเราก็พยายามแยกทำอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นจุดแรกที่คือที่เรียนรู้ก็คือว่าเราจะเห็นชัดว่าการปลูกข้าวในกระถางเนี่ย กับการปลูกข้าวในบ่อ กับการปลูกข้าวในขุดหลุมเลี้ยงแหนแดงในบ่อพลาสติกเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงค่ะแล้วเราก็เอาแหนแดงเข้าไปใส่ไปด้วยแล้วก็ใส่น้ำปัสสาวะใส่ พวกน้ำหมักเข้าไปด้วยแล้วก็จะเห็นข้อแตกต่างค่ะทั้งสามบ่อเนี่ยค่ะมันมีความแตกต่างและมีการเจริญเติบโตยังไงค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ ค่ะขอภาพต่อไปเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็หลังจากที่แหนแดงเราทำในบ่อเพาะแหนแดงแล้วก็มีข้าวใส่ไปด้วยเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออแหนแดงเนี่ยมันจะมีการขยายตัวได้ไวมากเลยในช่วงที่แบบ แดดร้อนจัดๆเนี่ยค่ะเราต้องมาตักเพื่อที่จะเอาใส่ต้นกล้าที่แปลงเล็กๆที่เราทดลองทำอะค่ะก็คือใส่ให้เขาตลอดก็สังเกตดูว่า ต้นต้นข้าวผักบุ้งอะไรเนี่ยค่ะพอเราได้ใส่อินทรีย์วัตถุที่ท่านอาจารย์ดำริว่าให้ให้ขยันเติมอินทรีย์วัตถุก็ลองทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จะเห็นว่าโอ้ต้นกล้ามันต้นไม้ต้นทุกทุกเมล็ดพันธุ์นะคะมันเริ่มเติบโตได้ดีค่ะเพราะว่าเราก็คือทำทำให้มันสมบูรณ์ทุกอย่างค่ะคือดินดีน้ำดีอากาศดีแสงดีอะไรค่ะแล้วก็ หมู่มิตรดีด้วยค่ะที่ทำให้เราได้ได้ทำไปในตาม step ที่เราอยากเรียนรู้อะค่ะ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะตอนนี้เริ่มจะเห็นชัดแล้วค่ะว่าในการปลูกข้าวในในในที่ตัวเองเรียนรู้อยู่นะคะก็คือในบ่อที่ขุดเพื่อที่จะทำเพาะแหนแดงนะคะอันนี้จะเป็นต้นข้าวที่เจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะคะคิดว่ามันน่าจะมี สภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะเพราะว่า ใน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 ส่วนของในบ่อที่ทำเนี่ยค่ะก็จะมีพวก มูลสัตว์ใส่ไปด้วยค่ะแล้วก็จะมีพวกน้ำปัสสาวะแล้วก็จะมีน้ำหมักคือทุกอย่างจะใส่อย่างนี้คือสมบูรณ์ที่สุดนะคะแล้วก็อุณหภูมิของน้ำในนั้นมันก็จะมีชุ่มเย็นตลอดเพราะว่าขุดลึกอยู่ประมาณ ประมาณหัวเข่านะคะ อันนี้ก็จะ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 เรียนรู้ไปจากการที่ ได้ลองทำดูค่ะแล้วก็อยากก็ขออนุโมทนาค่ะในสิ่งที่ได้รับข้อมูลทุกอย่างให้กับพี่สอนนะคะ ที่ได้แนะนำค่ะคือทุกครั้งที่สอนได้เรียนรู้การทำอะไรพวกนี้ค่ะสอนก็จะส่งคลิปไปแล้วก็เพื่อขอคำแนะนำจากผู้สอนตลอดอะค่ะ อันนี้ก็เป็นล่าสุดอะค่ะ ทดลองปลูกหอมแดงค่ะซึ่งเขาบอกว่าประมาณเจ็ดวันก็ลองขุดหลุมทำแปลงเองปุ๊บปรากฏว่าอันนี้คือภาพที่ถ่ายมาตอนเช้าค่ะอันนี้คือเจ็ดวันนะคะก็คือได้ผลผลิตมาค่ะก็คือต่อไปนี้ก็คือหอมแดงก็จะไม่ได้ซื้อแล้วค่ะก็ก็ ก็จะได้ปลูกกินเองค่ะค่ะอันนี้ก็คือภาพทั้งหมดที่อยากจะแบ่งปันนะคะคือจากการที่เราได้ทำกสิกรรมทุกๆวันนะคะก็คือเห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของความเบิกบานนะคะความเบิกบานเราก็จะมีความรู้สึกเบิกบานใจค่ะที่เราได้เห็นผลผลิตเราค่ะได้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 แบบเก็บ ได้กินทุกวันนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะตอนนี้ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเราเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายอะไรอะค่ะมาสอนส่วนมากก็จะไป อ่าจะไปตลาดซื้อแค่เต้าหู้อะค่ะตอนนี้อะค่ะคือทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับว่า ชีวิตมันการใช้เงินมันไม่มีสักแอะค่ะมันมันรู้สึกว่า มันมันเป็นชีวิตที่แบบมันมีความสุขมากอะค่ะก็คือใครจะมีความสุขเท่าเราล่ะคะตอนนี้อะค่ะก็ขอแบ่งปันความสุขจากการทำกสิกรรมไร้สารพิษมีความผาสุกมากค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะ เห็นแหนแดง งดงามมากเลยนะคะ คือเขาสวยงามมากเลยนะคะ ดูสมบูรณ์มาก แล้วก็ พืชพันธุ์หรือภาพที่ได้ได้เห็นน่ะ อาเกสรใช้เวลาแค่สองชั่วโมง ถือว่าแค่สองชั่วโมงเลยนะคะ ที่บอกว่าทำแปลงอะค่ะ ทำแปลงได้ได้งามมาก แล้วก็เราได้เห็นผลผลิตจากพลัง แต่ข้อสำคัญคือความเบิกบานยินดีที่ เราได้บำเพ็ญในสิ่งที่ดีนะคะ ขอพี่น้องขอชื่นชมในแชทมาเยอะเลยนะคะ ได้ชมสวนนะคะ พี่น้องท่านใดที่มีสวนของตัวเองแล้วยังไม่ได้เอามาให้เพื่อนชมก็ นำมาให้เพื่อนชมได้นะคะ นอกจากเราได้ชื่นชมคนเดียวแล้วก็ยังทำประโยชน์เป็นแรงเหนี่ยวนำกับเพื่อนๆเราด้วยค่ะ ค่ะ อนุโมทนาอาเกสรค่ะ อ้าวเชิญพี่น้องกสิกรรมออนเป็นไงบ้างวันนี้เห็นแปลงอาเกสร
อ๋อ ค่ะก็อนุโมทนาอาเกสรนะคะโอ้โหท่านเป็นผู้ที่มีความภาคเพียรมากเลยนะคะ ตอนที่ท่านขุดท่านก็ส่งมาให้ดูอยู่นะคะ ตอนแรกๆที่ท่านเราก็โอ้โหขุดเองเหรอเนี่ย
อืม
เก่งจังเลยนะคะก็ค่ะก็ชื่นชมนะคะที่ได้ ภาคเพียรตามแล้วชอบจังเลยบอกว่าใครจะมีความสุขเท่าเราโอ้จริงนะคะแล้วมันไม่มีใครทำให้กันได้ด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยต้องทำเองนะต้องไปมาสัมผัสเองมันเหมือนพูดแล้วเหมือนเราโฆษณาเนาะเข้ามาในพวทแล้วไม่มีใคร เอ่อจะไม่พูดคำนี้นะคะทุกคนมาแล้วจะได้รับคำนี้แหละค่ะว่าเออทำไมเรา คือมันเป็นสิ่งที่ทุกคน ข้างนอกเนี่ยตามหานะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาตามหาอะไรยิ่งคว้ามันก็เหมือนกับเหมือนกับคว้าน้ำเหลวอะค่ะมันจะต้องคว้าไปเรื่อยๆแต่พอเรามาตรงพพวทของแพทย์วิถีธรรมของเราเนี่ยนะคะเรามี เรามีจุดจบนะคะ คือมันมีมันมีความจริงเกิดขึ้นทุกคนจะได้รับความจริงนั้นแล้วก็ได้รับความผาสุกที่พึ่งตนได้นะคะออนก็เห็นอย่างอาอาเกสรไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องใช้เงินแล้วชีวิตมีความสุขโดยไม่ต้องใช้เงินนะเป็นชีวิตที่ประหยัดเรียบง่ายซึ่งเป็นเป้าหมายที่อาจารย์บอกว่าพึ่งตนเรียบง่ายสไตล์แพทย์วิถีธรรม เป็นความจริงแล้วสำหรับอาเกสรนะคะท่านได้พิสูจน์แล้วค่ะขออนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
โอกาส คือจะบอกว่าพอเห็นอาเกสรบอกว่าทำแปลงอ่ะดินนะคะพอเห็นในรูปโอ้โหใส่ต้องเป็นวันแน่เลยอ่ะเพราะของกุ้งขึ้นไปทำของกุ้งเล็กๆเนี่ยใช้เวลาทั้งวันอ่ะกุ้งก็เดาว่า อาเกสรต้องใช้ทั้งวันพอบอกสองชั่วโมงตกใจคือใช้เวลาน้อยมากค่ะ แล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะกับวันนี้ของอาเกสรนะคะประทับใจที่อาเกสรว่าค่าใช้จ่ายในครัวเรือนน่ะแทบไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ ชีวิตวันหนึ่งอ่ะไม่ได้ใช้เงินสักแอะ ซึ่งจริงๆในในช่วงนี้ค่ะ ข้าวของขึ้นราคาทุกอย่างนะคะ ถ้าพี่น้องใจ ได้มาฟังตรงนี้ค่ะและรู้ว่าการที่เรามีพื้นที่ สมมติว่าไม่เยอะอย่างอาเกสรแต่ว่ามีพื้นที่เราได้ได้ทำกิจกรรมในครอบครัว มันทำให้ลดค่าใช้จ่ายได้ได้จริงๆและสิ่งสำคัญนะคะมีความสุขอะค่ะแล้วอาเกสรผู้ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนทำกิจกรรมมาเปิดฟังไปด้วยอะค่ะใครจะรู้มั้งคะว่าเปิดฟังไปด้วยเนี่ยค่ะมันสร้างพลังงาน วันนี้ค่ะพอได้ฟังนะคะมันได้ได้อะไรหลายๆอย่างอะค่ะว่ากสิกรรมอะค่ะนอกจากว่าเราทำเสร็จเราทำไม่ใช่ว่าเราทำอย่างเดียว เราเปิดฟังไปด้วยค่ะนี่ค่ะจริงๆเนี่ยอาเกสรมาวันนี้ค่ะพี่น้องที่ตั้งอยู่ที่นี่เนี่ยก็ได้ประโยชน์ทุกท่านนะคะอนุโมทนากับอาเกสรด้วยนะคะ
ขอโอกาสค่ะเรื่องของการใช้เวลาขุดดินนะคะ คือขุดบ่อครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ทีนี้ก็รู้สึกว่ามันยังมีพลังเหลือค่ะก็เลยส่งการบ้านให้ครูรู้ทุกครั้งอะค่ะพอได้พลังจากครูรู้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแปลงต่อมาค่ะ มันก็จะเป็นแปลงที่ต้องใช้เวลาเพิ่มจากครึ่งชั่วโมงขยับเป็นหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ พอทีนี้ปุ๊บมันจะหนักสุดก็คือตรงบ่อแหนแดงนะคะก็คือต้องใช้เวลาสองชั่วโมงค่ะก็คือทุกครั้งเนี่ยต้องแบบขอพลังจากท่านท่านอาจารย์ขอพลังจากหมู่กลุ่มทุกครั้งค่ะเพราะว่าการการขุดดินเนี่ยมันบางทีแบบเราต้องละกิเลสมากๆค่ะเรื่องของ การที่เราจะต้องชังในเรื่องของการที่จะต้องมาเหนื่อยอยู่กลางแดดอะค่ะเหมือนกับว่าเราได้ขัดเกลากิเลสของเราค่ะถ้าเราก็กำจัดมันได้ในช่วงช่วงที่เราทำได้เนี่ยเราก็รู้สึกเบิกบานทุกครั้งที่ทำได้ พอแปลงต่อๆไปปุ๊บเนี่ยพอผ่านสองชั่วโมงปุ๊บเราคิดว่ามันแปลงหนักสุดสำหรับเราแล้วค่ะ ก็ก็พยายามทำต่ออีกค่ะก็แปลงนั้นก็จะขยับมาเป็นหนึ่งชั่วโมงค่ะพอหนักสุดปุ๊บเราก็จะรู้ว่าแปลงต่อต่อไปเนี่ย มันจะมีอะไรที่หนักกว่าสองชั่วโมงอยู่ไหมมันก็จะมีอะไรที่เราให้เรียนรู้ฝึกในการขุดดินทุกครั้งอะค่ะสาธุค่ะ
พี่นึกถึงคำคำหนึ่งค่ะ คำว่ากล้าจนนี่แหละค่ะ กล้าจนนะคะ ที่เป็นนามสกุลเป็นตระกูลเนี่ยนะคะตระกูลกล้าจนเนี่ยทำให้ได้เห็นภาพของคนรวยค่ะ คนที่กล้าจนนี่คือคนที่รวยนะคะถ้าใช้คำว่ารวยแบบที่อย่างอาเกสรนำเสนอมาก็คือค่าใช้จ่ายแทบจะไม่มีเลยนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยวันหนึ่งอาเกสรสามารถที่จะสร้างอ่า คือสร้างส่วนเหลือน่ะได้เยอะเลยใช่ไหมคะ อ่าส่วนต่างอ่ะจากที่เราใช้แล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะส่วนที่เหลือนี่มันจะเยอะมากอ่าแค่เพียงแค่นี้อ่าถ้าเราพูดเป็นทางเศรษฐศาสตร์ว่ารายรับกับรายจ่ายใช่ไหมคะ ถ้ารายรับเยอะ มากกว่ารายจ่ายเยอะเนี่ยมีส่วนต่างของรายรับกับรายจ่ายที่เป็นรายรับมากกว่ารายจ่ายเนี่ยก็รวยได้แล้วนะคะ แล้วพวกเราก็ทุกวันทุกวันพวกเราก็จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายนี่แหละนะคะอ่าแล้วความรวยมันจะไปไหนนะคะคนที่แสวงหาความรวยอยู่ทั้งหมดเนี้ยอ่าจะไม่รู้ว่าเคล็ดลับเคล็ดลับก็คือกล้าจนนี่แหละค่ะ ถ้ากล้าจนแล้วก็เข้ามาเรียนรู้นะคะท่านจะเป็นคนรวยโดยอัตโนมัติเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยเราทำสร้างผลผลิตเนี่ยก็ได้มากกว่ามากกว่าที่เราใช้อยู่แล้วจนเหลือที่จะแบ่งปันไปนะคะนี่รวยด้านวัตถุก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ข้อสำคัญนะคะรวยเรื่องความผาสุกด้วยค่ะ นี่ทำไปได้รวยทั้งวัตถุแล้วก็ความผาสุกนะคะนี่แบบ งั้นเราก็มาเชิญชวนให้พี่น้องเข้ามาร่วมเรียนรู้กับเรานะคะใครอยากเป็นคนรวยก็เข้ามาเรียนรู้กับพวกเราก็จะเป็นคนรวยได้นะคะอ่ากล้าจนนี่แหละค่ะจะทำให้ท่านร่ำรวยทั้งด้านวัตถุและก็ด้านจิตใจนะคะรวยความผาสุกค่ะซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของทุกๆคนนะคะ อนุโมทนากับอาเกสรที่เป็นตัวอย่างกับเรื่องนี้ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะทุกท่านสามารถเป็นตัวอย่างกรณีนี้ที่จะทำให้คนในโลกได้เห็นไปร่วมกันนะคะ ค่ะมาท่านต่อไปนะคะอาจุฑามาศวอลเกอร์ค่ะค่ะเชิญค่ะ